เดี๋ยวเราบอกกันตอนเช้าดีไหม นะว่าเราจะไปไหนกัน ดังนั้น เมื่อให้ คนอื่นเขาทำ ถ้าเขาทำสำเร็จ เราก็ยินดีด้วย ตอนนี้เรื่องมาถึงที่ วุฒิสภา เราก็จะให้วุฒิสภาท่าน ดำเนินการไปตามวิธีการของท่าน ทำไปตามสิ่งที่ท่านเห็นควร ดังนั้น เราก็จะปล่อยให้ท่านทำตามที่ท่านเห็นควร สำเร็จ ก็ดี ถ้าไม่สำเร็จ ประชาชนจะทำเองครับ ดังนั้น ท่านกรุณาทำไปก่อนตามวิธีการของท่าน เราก็จะคอยให้กำลังใจ คอยป้องกันไม่ให้คนอื่น คางคก จิ้งจกอะไรตุ๊กแกไอ้พวกนก นกอะไรนกแสกนะจำแกไม่ค่อยได้ทีนกแสก มารบกวนการประชุมนะครับ แล้วเราก็จะถ่ายทอด ให้พี่น้องประชาชนได้ฟังว่าการประชุมเนี่ย เขาแสดงความคิดความเห็นอะไรบ้าง พี่น้องก็ต้องจำด้วยนะครับว่า ใครที่แสดงความคิดเห็นเราให้แสดงความคิดเห็นโดยอิสระแล้ว แต่ เราก็ต้องจำด้วยนะครับว่าใครแสดงความคิดเห็นอย่างไร เราไม่อาฆาต แต่เราจำไว้ ถ้าคิดเห็น ตรงกับใจของมวลมหาประชาชน เลือกตั้งคราวหน้าเราก็เลือกท่านใหม่ ถ้าคิดเห็นไม่ตรงกับมวลมหาประชาชน คราวหน้าก็อย่าไปเลือก ดีไหม เออ ดังนั้น เอฟ เอ็ม ที วี Blue Sky ก็เลยต้องไปถ่ายทอด วันนี้ ไปถึงประชาชื่น ตึกชั้นที่ ยี่สิบแปด ต้องไปถ่ายทอดส่งมาเพื่อให้พี่น้องเราติดตามสถานการณ์บ้านเมืองได้ทัน ดังนั้น ก็ขอให้พี่น้องเนี่ยใจเย็นๆใครที่ยังไม่ได้มา ก็ขอให้รีบมา ใครที่มาแล้ว ก็ขอให้อยู่อย่างเป็นสุข <laughs> ช่วงนี้มีกิจกรรมเล็กน้อยก็ช่วยกันไป ออกไปมั่งนั่งฟังที่นี่บ้าง ตามอัธยาศัย ถึงเวลารวมพล ไปทำกิจร่วมกัน เราจะออกไปพร้อมกันทั้งหมดเลยครับ เมื่อออกไปพร้อมกันทั้งหมด ความสำเร็จก็จะเกิดกับมวลมหาประชาชนอย่างแน่นอน ไม่มีอะไรมาต้านความถูกต้องได้ ไม่มีอะไรมาต้านความดีได้ ทำความดีมาอย่างมากแล้วทำความถูกต้องมาอย่างมากแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติ ให้ลูกให้หลานเราได้จดจำว่า ครั้งหนึ่ง พ่อเขาแม่เขาปู่เขาย่าเขา มาช่วย มาช่วยชาติ มันจะเป็น สิ่งสำคัญที่ลูกหลานจะต้องจำแล้วต่อไป ลูกหลานเราก็จะทำตามเรา นักการเมืองเลวๆก็จะต้องออกไปทุนนิยมสามานซึ่งระบอบทักษิณสร้างเอาไว้ สิบกว่าปีเท่านั้นนะครับ สิบกว่าปีเท่านั้นที่ระบอบทักษิณทำ แล้วประเทศไทยเนี่ย พังพินาศอย่างมโหฬารขนาดนี้ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะ ทุนนิยมสามานเนี่ย จะไม่แบ่งอะไรให้กับใครเลย ท่านนักธุรกิจทั้งหลาย ที่คิดว่า ท่าน ไม่เกี่ยว บัดนี้ขอยืนยันเลยครับว่า ท่านต้องรู้สึกแล้วว่าท่านเกี่ยว ขนาดชาวนา ซึ่งอยู่ เป็นชน ที่หาเช้ากินค่ำ ที่ทำนา ออกแรง นะเพื่อประเทศชาติเพื่อหาอาหารมาให้พวกเรา ยังได้รับผลกระทบถึงขนาดต้องฆ่าตัวตายไปทั้งหลายคนแล้วเพราะฉะนั้น ตอนนี้การทำลาย ตั้งแต่ชั้นล่างถึงชั้นบนชั้นบนลงมาชั้นล่าง ครบหมดแล้วครับ ใครที่คิดว่าไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ไม่เหลือแล้วท่านต้องมาแล้ว ออกมาได้แล้ว ถ้าไม่ออกมาตอนนี้ เสียใจด้วย ขอแสดงความเสียใจจริงๆในกล้องของเราที่จะถ่ายไปนี่ จะไม่ปรากฏหน้าท่านอยู่บนจอ กล้องถ่ายไปเลยนะครับกล้องถ่ายไปเลยเนี่ยหน้าพวกนี้ จะไม่ปรากฏหน้าท่านอยู่บนจอ เพราะฉะนั้นให้รีบเอาทั้งหน้าทั้งตัวทั้งหัว ทั้งขา ออกมาเสียดีๆ ไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้ ครั้งนี้แน่นอนครับ ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว วันสองวันนี้ ฟัง นะครับฟังฟังทางแกนนำโดยเฉพาะทางลุงกำนันเนี่ยนะ จะค่อยๆบอกนะจะค่อยๆบอกเรานะในรายละเอียดที่เราจะต้องทำ ก็อยากจะให้พี่น้องทั้งหลาย ได้รับทราบไว้ด้วยว่า งานครั้งนี้เป็นงานบุญใหญ่ของประเทศครับ ยังไม่เคยมีงานบุญใหญ่ของประเทศมากมายขนาดนี้ที่คนมาร่วมกันมากมายขนาดนี้เลย ส่วนบางคนอยู่ฝั่งกันโน้น <laughs> ทำบาปใหญ่ของประเทศ ก็ให้เขาทำต่อไป แต่ถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนใจนะครับ เมื่อไหร่เปลี่ยนใจ เข้าใจข้อมูลแล้วรู้แล้วว่าเฮ้ยระบอบทักษิณนี่โกหกนี่ว่า ไหนบอกว่า ได้ยินเสียงปืนนัดแรกแล้วจะมาไงก็ไม่เห็นมา ไหนบอกว่าจะไม่แก้กฎหมายไงล้างผิดให้ตัวเองก็แก้ ไหนบอกว่าจะไม่ให้คืนเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านไงก็จะให้คืน เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่ทำไปนี่ชัดเจนหรือยังครับฝั่งขนูนน่ะฝั่งขนูนน่ะชัดเจนหรือยัง ถ้าท่านยังไม่ชัดเจนท่านก็จงอยู่ต่อไป อยู่กับกองขยะ อยู่กับคางคก <laughs> อยู่กับนกแสก แต่ถ้าท่าน เข้าใจแล้ว เห็นแล้วว่า กลุ่มคนมวลมหาประชาชนนี้ ทำเพื่อประเทศชาติ ทำแล้วเกิดผลดีกับทุกๆคนรวมทั้งลูกหลานของท่าน ที่เกิดมาแล้ว และอาจจะเกิดต่อมาในอนาคตอีก ก็ขอให้เคลื่อนย้าย มารวมกัน มาช่วยกัน เพื่อพัฒนาประเทศของเรา ให้ทุนนิยมสามานนี้ หมดไปจากประเทศไทยครับ แต่ก่อนที่จะหมดนี้ผมขอยืนยันว่า สิ่งที่เราชุมนุมกันมา ในส่วนที่เราชุมนุมกันมา เกิดผลดีกับประเทศไทยอย่างมาก ยังไม่เคยมีการชุมนุมที่ไหนเลย สะอาดขนาดนี้ เรียบร้อยขนาดนี้ เกลี้ยงเกลาขนาดนี้ ยังไม่มี ท่านไปดูได้เลย วัฒนธรรม แต่ก่อนนี้ ไม่เข้าแถวกันหรอกคนไทยก็ไม่ได้เข้าแถวขึ้นรถเมล์ก็แย่งกันแต่มาบัดนี้ เข้าแถวรับอาหารถูกไหมครับ เข้าแถวเข้าห้องน้ำ เวลาฝนตก ช่วยกัน ใครมีเสื้อกันฝนเอาเสื้อกันฝนมาช่วยกันแจก มันเป็นน้ำใจ มันเป็นน้ำใจหัวใจของพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกัน ประเทศนี้สร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างมาก เพราะการชุมนุมของพวกเราครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ หมดเวลาพอดีเดี๋ยวเคารพธงชาติร่วมกันขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพี่แซมดินเลิศบุตรนะครับจากกองทัพธรรมและหนึ่งในกรรมการกปปสนะครับ